ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งแรงนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวเรื่องของวัยทอง ผิวแห้งเหี่ยวแก้อย่างไรกันนะครับ และวัยทองเนี่ยเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากร่างกายเราอะครับ พอเราอายุ 40 ปีขึ้นไปอะรังไข่เราอะมันจะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน น้อยลงเรื่อยๆ เอสโตรเจนคืออะไร เอสโตรเจนคือฮอร์โมนผู้หญิง ที่ทำให้ผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิงครับผมครับ อันนี้ก็คือรังไข่ รังไข่มีหน้าที่อะไร รังไข่มีหน้าที่หลักอยู่2อย่างนะครับ อย่างแรกคือหน้าที่คือผลิตไข่ เพื่อที่จะทำให้มีการปฏิสนธิเป็นการตั้งครรภ์นะครับ 2ก็คือสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหลักๆนะครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนคืออะไร เมื่อกี้หมอบอกแล้ว ฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนที่ทำให้คุณผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิง สวยงาม ผิวดี ผิวไม่แห้งไม่เหี่ยว นั่นคือฮอร์โมนเอสโตรเจน แต่ว่ามันไม่ได้สร้างไปตลอดชีวิตของเรา พอวันหนึ่งพอเราหมดวัยเจริญพันธุ์พออายุ 40 กว่าปีขึ้นไปในคุณผู้หญิงเนี่ยไอ้รังไข่เนี่ยจะเริ่มฝ่อ เริ่มหมดประสิทธิภาพในการทำงาน พอมันทำงานมันก็ไม่ค่อยสร้างรังไข่ทำให้เราเองไม่สามารถมีบุตรได้ อันนั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่มีบุตรก็ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แต่ที่ปัญหาหน้าที่ที่2ของมันคือมันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือสร้างน้อยลงดีสิ ทำให้เราแย่ลง พอมันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนต้นไม้ขาดน้ำขาดปุ๋ยอะครับ ต้นไม้มันขาดน้ำขาดปุ๋ยอะดอกสวนดอกไม้ไม่มีน้ำไม่มีปุ๋ยมันก็เกิดอะไรขึ้น มันก็แห้งเหี่ยวดีครับผมครับ หลักการมีอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือปัญหาของการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนในวัยทองของคนผู้หญิงทั่วโลกในวันนี้ พอมันเกิดการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เกิดขึ้นตอนนี้ได้4อย่างเลยครับ4หมวด หมวดแรกคืออาการทางสมอง ร้อนวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนะครับ อาการทั้ง2คือทางผิวหนัง เป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้ง อาการทั้ง3อาการปวดกระดูกปวดตามข้อตามเนื้อตามตัวลุกก็โอยนั่งก็โอย แล้วข้อ4คือไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูง อาการแบบนี้นะครับ ไม่มีคุณผู้หญิงคนไหนหลีกเลี่ยงได้นะครับจำดีๆนะครับ FC นะครับ แต่ใครจะชินหรือไม่ชินเท่านั้นเอง เวลาเราเข้าสู่วัยทองเนี่ยมันง่ายนิดเดียว ถ้าเราขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนมันไม่สร้างจากรังไข่ การแก้ก็แก้ง่ายนิดเดียวครับ เราก็กินฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปเลย พอเรากินฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปนะครับ อาการวัยทองทั้งหมดทั้งปวงที่มีอยู่4หมวดเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยครับผมครับ และหาย 100% ด้วย นะครับ FC ว่าอ้าวหมอพิเชษฐ์พูดง่ายนิดเดียว แล้วไม่ทำอ่ะใช่ไหมครับทำอยู่ครับผมครับ แต่ว่ามันเวลามันกินฮอร์โมน เอสโตรเจนนะครับ มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันเนื่องจากเป็นฮอร์โมน มันจะกระตุ้นทำให้เกิดคุณผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งมดลูก มะเร็งรังไข่ได้ด้วย นั่นคือความเสี่ยงของการกินฮอร์โมนเม็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นวัยทองและต้องการให้วัยทองหายไป เราต้องกินฮอร์โมนเม็ดแต่ฮอร์โมนเม็ดเป็นยาการกินยาฮอร์โมนเม็ดนั้นมันจะเสี่ยงมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งมดลูกมะเร็งรังไข่ด้วย4หมวดเนี้ยซึ่งเป็นสาระสำคัญของอวัยวะของคุณผู้หญิงที่มันตอบสนองต่อเอสโตรเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณหมอจะให้คุณหมอต้องตรวจสารบ่งชี้มะเร็งเต้านมสารบ่งชี้มะเร็งรังไข่มะเร็งปากมดลูกตรวจมะเร็งปากมดลูกตรวจนู่นความเสี่ยงเส้นเลือดดำตีบเขาเรียกว่าเส้นเลือดดำแข็งตัวหรือสะอุดตันตรวจมากมายกว่าจะได้กินฮอร์โมนแล้วกินเสร็จต้องตรวจสารบ่งชี้มะเร็งตรวจความเสี่ยงมะเร็งทุก6เดือนถึง12เดือนด้วยไปติดต่อกันเป็น10 ปี มันไม่สะดวกและไม่คล่องตัวเลยในการที่ทำให้เราไปตรวจแบบนั้นได้ ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเขาก็เลยเอาง่ายๆว่า พี่ทนไปเถอะ พี่ทนไปเถอะเดี๋ยวสัก 3-4 ปีเนี่ยเดี๋ยวอาการก็หายไปเอง อาการมันหายไปเองคืออาการวัยทองมันหายไปเองนะครับแต่ไอ้ความแย่ๆครับผมเช่น ไอ้ร้อนวบตามตัวผิวหนังแห้งเหี่ยวช่องคลอดแห้งอันนี้มันคงมีอยู่นะครับกระดูกกระเดี่ยวเสื่อมกระดูกพรุนมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันอยู่ไปจนเราหมดอายุขัยอะครับเราจะโทรมเหนื่อยแก่อย่างนั้นเอาอย่างนั้นเลยครับผมครับนั่นคือปัญหาที่จะเจอ ไฟโตแปลว่าพืช เอสโตรเจนแปลว่าฮอร์โมน ไฟโตเอสโตรเจนแปลว่า เอสโตรเจนที่มาจากพืช มันเป็นสารตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ฮอร์โมนจริงแต่ออกฤทธิ์ได้เหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจน มันเป็นสารอาหารครับไม่ใช่ยาอยู่ในถั่วเหลือง ในน้ำมะพร้าวในกระเทียม ในงาดำ แล้วก็สมุนไพร นี่ครับที่มันมีอยู่ แต่ต้องต้มกินทุกวันไหวไหมครับต้มโสมกินทุกวันไม่ไหวเหมือนกันแล้วทำยังไงดีถ้าเรากินฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่ได้เพราะมันเสี่ยงมะเร็งเราก็ต้องทนแก่ทนเหี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับแล้วเราไม่อยากทนแก่ทนเหี่ยวทำยังไงเราต้องหาสารทดแทนครับ สารทดแทนตัวนั้นคือไฟโตเอสโตรเจนอย่างนี้ มันจะทำเป็นทดแทนฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่และมันไม่ก่อมะเร็งเนื่องจากมันไม่ใช่เอสโตรเจนฮอร์โมนจริงมันเป็นสารที่ออกฤทธิ์ มันเป็น competitive ฮอร์โมนหรือตัวแข่งกับฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ก่อมะเร็ง ไอ้หน้าเหี่ยวเนี่ยนะเราไม่อยากได้ ตีนกามาเพียบเลยนะครับมาตลอดเลยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากคอลลาเจนผิวหน้ามันลดลงตามอายุครับผมครับ ตามอายุอะไรตามอายุ จากวัยทองไงครับอีกอันนึงคือเกิดผิวมันสูญเสียความยืดหยุ่นก็จากวัยทองเหมือนกัน ผิวผลิตน้ำมันน้อยลงจากอายุมากขึ้นนี่ก็จากวัยทองเหมือนกัน FC เห็นไหมครับ แล้วไขมันในผิวหนังน้อยลงก็จากวัยทองเหมือนกันสรุปแล้วคือผิวแห้งเหี่ยวเกิดจากอะไร วัยทองครับผม นี่เป็นหนังกำพร้านี่เป็นหนังแท้นะครับหนังนี้มันหนังแท้นี่ก็จะเกิดมีอะไรบ้างก็จะมีเนื้อไขมันเนื้อเยื่อมีเซลล์ขุมขนมีต่อมไขมันในการที่จะดูแลให้หนังมันไม่แห้งไม่เหี่ยว นั่นคือหลักของมันเลยนะครับผมครับ ถ้าวันหนึ่งเราเข้าสู่วัยทองนั้น คือเราขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเอสโตรเจนนั้นมันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิวหนังเนี่ยมันสูญเสียไป เนื่องจากมันมีผลกระทบต่อการสร้างคอลลาเจนของผิวหนัง จะสังเกตเห็นว่าไอ้ฮอร์โมนเนี่ยถ้าเกิดฮอร์โมนเอสโตรเจนมันมีมันจะเป็นแบบนี้ พอมันไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะเริ่มเหี่ยว มันจะเริ่มบางเห็นไหมครับว่าชั้นมันจะบางลง พอชั้นมันบางลงครับ มันก็จะเริ่มเกิดร่องแล้วก็จะย่นอย่างเงี้ยครับผมครับ ผิวแห้งเหี่ยวย่น เนื่องจากคอลลาเจนน่ะเป็นโครงสร้างหลักของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง เส้นผมกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ มันประกอบด้วยคอลลาเจน เพราะคอลลาเจนเป็นโปรตีน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปมองมุมอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีโปรตีนในร่างกายเพียงพอ คอลลาเจนเราจะดีขึ้น อันที่หนึ่งจำดีนะครับ FC นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกินโปรตีนให้เพียงพออาหารให้ครบ5หมู่นะครับ อย่าลืมนะครับ นั่นคือการดูแลผิวหนังพวกนี้ 2 ก็คือว่าเราต้องมีฮอร์โมนให้เพียงพอ ถ้าเรามีฮอร์โมนในร่างกายฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่เพียงพอ หนังไม่มีทางดีครับผมครับ ข้อหนึ่งเลยครับผม กินโปรตีนไม่พอครับ โดยเฉพาะเราอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ย เราจะกินเนื้อน้อยลงสังเกตไหมครับ แล้วฟันเราก็ไม่ค่อยดี และเราจะเคี้ยวอาหารที่มีโปรตีนไม่ค่อยได้ ฟันมันก็จะไม่ค่อยดี เคี้ยวถั่วเคี้ยวอะไรก็เคี้ยวไม่ค่อยได้ โปรตีนร่างกายก็ไม่เพียงพอ ผิวหนังก็แห้งเหี่ยวไป 2 อันนึงที่เกี่ยวข้องคือการดื่มน้ำจำได้ไหมครับ ต้องดื่มน้ำเพียงพอครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวอยู่ในเซลล์ ถ้าเรามีคอลลาเจนเพียงพอ แต่เราดื่มน้ำน้อย เราก็เหี่ยวเหมือนกัน 3 ต้องนอนให้เพียงพอ พอ7 ชั่วโมงจะได้ไหมครับ ร่างกายจะได้ซ่อมแซมร่างกายเราดีขึ้น แล้วก็ต้องกินไฟโตเอสโตรเจนเพื่อเสริมสร้างฮอร์โมนที่มันไม่สร้างจากรังไข่ อันนี้คือถึงเรื่องสาระของมันในการที่จะดูแล สังเกตว่าใครฟังหมอพิเชษฐ์บ่อยๆนะก็จะมีบางส่วนเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากไม่ให้ผิวแห้งเหี่ยวนะนอกเหนือจากการกินโปรตีนเป็นเรื่องหลักแล้วนะครับ กินโปรตีนบ่อยๆเรื่องหลักแล้ว แล้วก็กินไฟโตเอสโตรเจนแล้วที่เป็นเรื่องหลักแล้ว เราคงต้องหลบแดดด้วยนะครับ การหลบแดดนั้นจะทำให้เราผิวหนังเราแข็งแรงขึ้นนะครับ หรือใช้ครีมกันแดดทาหน้ากันแดดไว้นะครับ เพื่อให้หนังมันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้า แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเหี่ยวจาก UVA กับ UVB นะครับ นั่นคือการใช้ครีมกันแดดทาไว้นะครับ ถ้าเรากินอาหารมีโปรตีนไม่พอ กินแบบนี้เสริมเข้าไปเลยครับผมครับ จะทำให้ร่างกายกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะครับ ดื่มน้ำเพียงพอด้วย ทานไฟโตเอสโตรเจนด้วยนะครับ นั่นคือเรื่องผิว แล้วก็อย่าลืมใช้สบู่เหลวกับโลชั่นสำหรับผิวแห้งแบบนี้ ส่วนใหญ่สบู่ก้อนในท้องตลาดเป็นด่างครับผมครับ เป็นด่างมันจะดึงเอาน้ำออกจากผิวหนัง พอดึงน้ำออกจากผิวหนังไปมากๆนะครับ หนังจะแห้งจะเหี่ยว เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้สบู่เหลวแบบนี้นะครับ สบู่เหลวนี้จะเป็นกลางเขาเรียก pH balance คือ 5.5 มันจะไม่ดึงน้ำจากผิวหนัง เพราะฉะนั้นเวลาการใช้สบู่เหลวแบบนี้นะครับ เราล้างแต่ฟองออกอย่างเดียวนะครับ FC จำดีๆนะครับ ใครใช้สบู่เหลวแบบนี้แล้วผิวหนังมันลื่นๆนะครับ เวลาล้างน้ำออกแล้วผิวหนังลื่นๆ เหมือนล้างออกไม่เกลี้ยง แสดงว่า นั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีมอยเจอไรเซอร์เคลือบอยู่1ชั้นทำให้ผิวหนังมันไม่แห้งครับผมไม่ต้องล้างออกนะครับเพราะล้างไงก็ไม่ออกไอ้ตัวเนี้ยครับผมครับ ล้างไงก็ไม่ออกเพราะว่ามันเป็นมอยเจอไรเซอร์เคลือบอยู่1ชั้นล้างแต่ฟองออกอย่างเดียวแล้วใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดเลยครับผมครับมันลื่นๆนิดเดียวหลังจากเช็ดแล้วมันจะเคลือบอยู่1ชั้นมันจะไม่เหมือนสบู่ก้อนที่เวลาเราใช้ต้องให้ล้างออกให้หมดให้มันสักๆเข้าไว้นั่นน่ะสักๆนั่นหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าไอ้สบู่นั้นน่ะที่มันเป็นด่างมันดึงเอาไขมันออกจากผิวครับมันจะเริ่มแตกแห้งนะครับทำให้เกิดผิวแห้งเหี่ยวได้เพราะฉะนั้นให้ใช้สบู่เหลวแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับอาบน้ำเช้าเย็นอย่าอาบน้ำร้อนมากนะครับอย่าอาบน้ำร้อนมากเพราะน้ำร้อนมากจะดึงผิวแต่ถ้าเกิดจำเป็นอาบน้ำร้อนก็เอาอุ่นก็พอเนาะแล้วอาบน้ำอุ่นโดยใช้สบู่เหลวแบบนี้หลังจากอาบเสร็จใช้โลชั่นแบบนี้ทาตัวสำหรับผิวแห้งโดยเฉพาะนะครับนั่นคือเรื่องของการดูแลผิวหลังจากนั้นแล้วเรากลับไปใช้ไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้จำได้ไหมครับเพื่อลดอาการวัยทอง ซึ่งกินคู่กันกับแคลเซียมข้าวโพดแบบนี้ไว้ก่อนเพื่อดูแลการวัยทองเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินแบบนี้ จะให้วัยทองดีขึ้นผิวหนังแข็งแรงขึ้น โปรตีนจากพืชเพื่อดูแลคอลลาเจนของผิวหนังให้ผิวหนังแข็งแรงขึ้น เป็นเนื้องอกในมดลูกและยังไม่ผ่าตัดสามารถกินได้ไหมคะ ได้เลยครับผมครับ เป็นเนื้องอกในมดลูกกับรังไข่แบบนี้ครับผมครับ เนื่องจากเนื้องอกและก็รังไข่นี้มันตอบสนองต่อฮอร์โมนเอสโตรเจน ใช่ไหมครับผมพอเราเข้าสู่วัยทองแล้ว เนื้องอกตรงนี้มันจะโตช้าลงนะครับ FC เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ 5-6 เซนหมอว่าแล้วไม่ปวดท้องหมดประจำเดือนไปแล้วหมอว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ให้ติดตามอาการดูก่อนก็ได้ถ้าไม่โตมากและสามารถกินไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้ได้นะครับทำไมกินได้เพราะมันไม่ใช่ฮอร์โมนจริงเขาเรียกว่าตัวทดแทนฮอร์โมนมันทำให้ร่างกายเรามีอาการวัยทองที่ดีขึ้นหรือหายไปแต่มันไม่กระตุ้นการก่อมะเร็งของมดลูกตรงนี้กินได้เลยครับกินได้เลยแต่หมอแนะนำให้กินแบบนี้นะครับกินคู่กันแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรใครที่เข้าสู่วัยทองกระดูกพรุนแน่นอนครับผมครับ เป็น FC หมอพิเชษฐ์ต้องวัยทองต้องไม่มีกระดูกต้องไม่มีปัญหาปลอดภัยนะครับแล้วมันจะดีขึ้นซะด้วย ยังไม่มีอาการแค่อยากเริ่มทานได้ไหมคะถ้าเกิดเรามีอาการตั้งแต่40ปีหรือ45ขึ้นไปเนี่ยให้เริ่มทานได้เลยครับผมครับเพราะว่ามันจะเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วแต่ถ้าเกิดยังไม่มีอาการทางวัยทองเลยนะครับหมอพูดให้ฟังวัยทองที่อาการหลักๆมีอะไรบ้าง สมองก็คือ ร้อนวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับ อันนี้ทางสมองอาการ2คืออาการทางผิวหนังเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งอันนี้ทางผิวหนังที่3คืออาการตามกระดูกและข้อคือปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อปวดตามข้ออันนี้เป็นอาการส่วนหนึ่งของวัยทองแล้วก็4ก็คือไขมันคอเลสเตอรอลเลือดสูงมี4หมวดนี้ ผู้ชายเป็นวัยทองไหมคะ เป็นสิครับแต่ผู้ชายเป็นตอนอายุ70โดยประมาณ60ขึ้นไปมีโอกาสเป็นวัยทองแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่หมอเห็นนะครับที่มีปัญหาจริงๆประมาณ70ครับผมครับนั่นหมายว่าลูกอัณฑะจะไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือสร้างน้อยลงนะครับอายุ70ปีแต่คุณผู้หญิงไม่ใช่คุณผู้หญิงไปเลย40กว่าแล้วก็ผมครับมันห่างกันเยอะไง นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงเนี่ยอายุเท่าๆกันนะคุณผู้หญิงจะ ดาวลงเลยครับผมครับจะดาวลงเร็วมากขณะผู้ชายยังไม่เป็นไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าครับอย่าน้อยหน้าผู้ชายนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ย เราจะแก่กว่าผู้ชาย ผู้ชาย60นี่นะยังอยู่ยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับนะแต่ผู้หญิงอายุ60นี่โหทำไมไปเร็วจังเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เป็น FC หมอพิเชษฐ์อ่ะจะไปเร็วไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องทานให้ได้แบบนี้อย่าลืมนะเป็น FC อ่ะ อย่าให้หมอพิเชษฐ์อายเขาบอกเป็น FC หมอพิเชษฐ์แล้วโอ้โหอาการวัยทองมาเพียบหน้าแห้งหน้าเหี่ยวโอ้ปวดตามข้อตามตัวนี่เสียชื่อหมอพิเชษฐ์หมดอย่าไปบอกใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์ นะครับอย่าลืมนะสำคัญมากอายุ39เลี้ยงวัยทองได้ยังคะ ยังครับผมครับวัยทองตามนิยามก็คือคุณผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว1ปีติดต่อกันเราเรียกว่าวัยทองครับ นะ FC นะแต่ในความเป็นจริงก็คืออะไรทราบไหมครับ เรายังไม่เข้าสู่วัยทองก็จริงอยู่ประจำเดือนเรายังมาก็จริงอยู่แต่อาการมันมาแล้ว อาการมันมาแล้วอาการคืออะไร ขี้เหวี่ยงขี้วีนร้อนรู้ว่าตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งปวดตามเนื้อตามตัวอาการวัยทองมันมาเยือนแล้วแต่ประจำเดือนยังมาอยู่บ้างยังไม่หายไปทีเดียวนักแต่ว่าฮอร์โมนมันเริ่มต่ำลงอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว เพราะเราคิดว่าวัยทองเนี่ยต้องประจำเดือนหมดไปแล้ว1ปีนิยามเป็นแบบนั้นไปหาใครใครพูดแบบนี้แล้วก็ทนไปเถอะเดี๋ยวก็หายไปเอง ผิดครับมันหายเองไม่ได้เพราะมันเกิดจากรังไข่ไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วมันจะหายได้ยังไงครับผมครับ เป็นไปไม่ได้อย่าไปเชื่อเขา แล้วมันแก้ง่าย ก็ดีขึ้นแล้วไฟโตเอสโตรเจน เห็นไหมครับว่าการดูแลวัยทองเนี่ยมันง่ายทีเดียวเราดูแลให้ถูกสุขลักษณะแล้วดูแลทางการแพทย์ถูกต้องนะครับมันเป็นอาหารไม่ใช่ยานะครับเรากินอาหารเป็นยาเราไม่กินยาเป็นอาหารครับผมให้ปลอดภัยเป็นโรคตับโรคไตเบาหวานไขมันเส้นเลือดความดันกินได้หมดครับผมครับเพราะเขาเป็นอาหารไม่ใช่ยาครับกินไฟโตแล้วจะทำให้ประจำเดือนมาไหมคะหมอ ไม่มาครับ เรากินแค่ให้วัยทองดีขึ้นเฉยๆ เวลาก่อนจะมีประจำเดือนจะมีอาการตึงหน้าอกจำได้ไหมครับ คุณผู้หญิงเวลาก่อนจะมีประจำเดือนตอนสาวๆอะครับเวลาจะมีอาการ จะมีประจำเดือนจะตึงหน้าอกและคัดหน้าอกถูกไหมครับผมนั่นหมายความว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันสูงขึ้นมาแล้วทำให้เรามีอาการคัดหน้าอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกินไฟโตเอสโตรเจนเกินนะครับมันจะมีอาการตึงหน้าอกครับมันจะตึงๆนะครับมันคัดหน้าอกเหมือนก่อนเป็นเมนนะครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่มาของการกินวันวันหมอเจอบ่อยครับผมและอาการอย่างหนึ่งที่เกิดจาก ไฟโตเอสโตรเจนออกฤทธิ์ดีเกินก็คืออะไรบ้าง นอกจากตึงหน้าอกแล้วมันตึงท้องน้อยได้ด้วยนะครับ พอมันมีตึงหน้าอกมันตึงท้องน้อยได้เกิดจากไฟโตมันดีเกินนะครับ ไม่ใช่มันอันตรายอะไร มันดีเกินครับผมครับ แล้วพอมันดีเกินมากๆอ่ะ มันจะเกิดจุดประจำเดือนขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน แต่จะไม่เป็นเมนมากๆ แล้วมีประจำเดือนมาอยู่ค่ะ เขาเรียกวัยทองหรือเปล่าคะ ถ้ายังมีประจำเดือนอยู่ยังไม่เรียกวัยทอง แต่อาการวัยทองมันมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรามีอาการร้อนวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งปวดตามเนื้อตามตัว มีไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ถึงแม้ยังมีประจำเดือนมา ยังไม่ขาดหายไปนั่นอาการวัยทองมาเยอะแล้ว ต้องกินไฟโตกับแคลเซียมข้าวโพดด้วยก่อนนะครับ อย่าลืมนะ FC นะ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้มีฝ้าขึ้นค่ะ แก้ยังไงดีคะ เป็นฝ้านะครับ ถ้าต้องการเป็นฝ้าหาย ข้อแรกเลยนะครับ 1 หลบแดด ต้องหลบแดดให้ได้ ถ้าเราหลบแดดไม่ได้ ไม่มีทางหายจากฝ้า ไม่ว่าจะไปทำกรรมวิธีรักษาโดยกรรมวิธีเลเซอร์ทำหน้า peeling อื่น เยอะแยะมากมาย แล้วเจอแดดนะครับ ไม่มีทาง เจอแดดครั้งเดียวจัดจัดหน้าเป็นฝ้าไปหลายปี เชื่อไหมครับ เพราะฉะนั้นหลบแดดก่อน 1 หลบแดด 2 คือใครที่ออกแดดบ่อยๆ อย่าลืมทาครีมกันแดดนะครับ จะยี่ห้ออะไรก็ได้ในท้องตลาดนี้ ถ้าเกิดดูครีมกันแดดให้ดู2คำนี้นะครับ เรียกว่า SPF นะครับ เราเรียกย่อจาก Sun Protection Factor นะครับ เบอร์ 15 ขึ้นไป เอาเบอร์ 50 ได้ก็โอเคนะครับ เอา SPF ตั้งแต่เบอร์ 15 ขึ้นไป แล้วก็ PA 4บวก3บวกขึ้นไปถึง4บวกนะครับ แล้วถ้าเกิดตอนบ่ายเราจะออกแดดอีก เราทาซ้ำนะครับ นั่นคือการใช้ Sun Protection หรือครีมกันแดดนะครับ นี่คือสาระสำคัญนะครับ วันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้ว ขอให้ FC ท่านมีอายุยืนยาวถึง 90 ปีที่แข็งแรง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นตะคริวบ่อยๆต้องทำอย่างไรอ้วนลงพุงแก้อย่างไรนะครับโรคเบาหวานหายขาดได้ไหมความดันโลหิตสูงคือภาวะความดันอย่างไร
ป้องกันไตวายทำอย่างไรกันนะครับ
ผมจะเน้นเรื่องการส่งเสริมและป้องกันนะครับ